สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะ มาพบกับคุณครูอีกครั้งในวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ วันนี้คุณครูจะสอนต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะสอนเรื่องหน้าที่ของอวัยวะนะคะนักเรียน ค่ะ จากชั่วโมงที่แล้วนะคะ คุณครูได้อธิบายอวัยวะภายนอกของเราแล้วเนาะว่ามี อะไรบ้างนะคะนักเรียน ทีนี้วันนี้เรามาดูหน้าที่ของอวัยวะภายนอกกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของอวัยวะภายนอกกันนะคะนักเรียนเริ่มที่ตาก่อนนะคะ ตามีหน้าที่อะไรคะ ตามีหน้าที่มองดูสิ่งต่างๆนะคะ ต่อมาหู หูมีหน้าที่ฟังเสียงต่างๆเหมือนกันค่ะ ต่อไปจมูกค่ะ จมูกมีหน้าที่หายใจนะคะ และก็ดมกลิ่นนะคะ ต่อไปปากค่ะ ปากเรามีหน้าที่พูดนะคะ พูดแล้วก็กินอาหาร ต่อไปแขน แขนแล้วก็มือ แขนแล้วก็มือมีหน้าที่เคลื่อนไหวแล้วก็จับสิ่งของนะคะ อันสุดท้ายคือขาและเท้า ขาและเท้ามีหน้าที่เคลื่อนที่และก็รับน้ำหนักตัวนะคะ เรียนต่อไปนะคะเป็นอวัยวะภายในของเราค่ะ อันนี้คุณครูก็สอนในชั่วโมงที่แล้วเช่นกัน แต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าที่ของอวัยวะภายในนะคะ ว่าแต่ละอย่างนะคะมีหน้าที่อะไรบ้างเนาะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่ของอวัยวะภายในกันนะคะ ว่าแต่ละส่วนมีหน้าที่อะไรบ้างนะคะ เริ่มที่สมองก่อนนะคะนักเรียนสมองมีหน้าที่ควบคุมการทำงานของอวัยวะต่างๆในร่างกายของเรานะคะนักเรียน ต่อไปหัวใจ หัวใจอยู่ข้างล่างเนาะ หัวใจมีหน้าที่สูบฉีดเลือดนะคะ ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกัน ส่วนปอด ปอดมีหน้าที่หายใจนะคะ ต่อไปกระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารมีหน้าที่ย่อยอาหารนะคะ อันสุดท้ายคือลำไส้ค่ะ ลำไส้มีหน้าที่ย่อยดูดซึมอาหารนะคะ แล้วก็น้ำ แล้วก็พัก และขับถ่ายกากใยนะคะ นักเรียน หลังจากที่เราได้เรียนเรื่องหน้าที่ของอวัยวะแล้วนะคะนักเรียน วันนี้คุณครูก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูให้นักเรียนเปิดหนังสือในหน้าที่ 34 นะคะ เปิดหรือยังคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 34 ให้เรียบร้อยนะคะ ใครไม่เข้าใจ เดี๋ยวคุณครูมีเฉลยให้นะคะ ในท้ายคลิปนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนออกจากบ้านนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยนะคะ และก็หมั่นล้างมือบ่อยๆนะคะ เว้นระยะห่างกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ